สวัสดีครับผมมาเจอกับผมช่อง Shabu TV นะครับกับเกม Last Day of Survivor นะครับผม วันนี้ผมจะมาทดสอบเครื่องโดรนนะครับโดรนนะครับผม ว่าจะเป็นยังไงยิงระยะอะไร ตอนนี้ผมก็ซื้อมาแล้วนะครับซื้อมาประมาณ400กว่าบาทเลย ผมก็ตัดเข้าเกมแล้วนะครับผม อื่นผมก็ จะมาทำคราฟโต๊ะกันนะครับ เจอคนนอนพอดี
Okay.
ผมก็จะทดสอบยิงกับเขาเนี่ย จะยิงกี่นัดนะครับ น่าจะไม่ได้ออนแล้วนะครับผมถ้านอนอยู่แบบนี้ ตอนนี้ผมก็จะทำ โต๊ะ3ก่อนนะครับผมครับโต๊ะ3ก่อน <coughs> ขออภัยครับ ก็รอนะครับผมครับโต๊ะ3แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมก็จะตัดไปตรงที่โต๊ะ3เลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลา ไปเลย ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โต๊ะ3แล้วนะครับ <coughs> ผมก็จะมาคราฟนะครับผม คราฟโดรน จะอยู่ตรงหมวดต่อสู้นะครับ ก็จะมีเหล็กกล้าประมาณ50นะครับผมถ้าเราคราฟเหล็กกล้า50แล้วก็ สปริงนะแล้วก็ลำกล้องโลหะ16อันแล้วก็สปริง5อันนะครับผม แล้วก็ชิปไฟฟ้าใช้กี่อันนะ10อันครับผม เดี๋ยวผมก็จะมาคราฟเลย คราฟไปสัก 4-5 อันนะครับ ครับนี่ประมาณ1นาทีนะครับ1นาที30วิ39วินี่แหละครับ ครับแต่ละอันนะ มากันเลยผมก็จะมาลองนะครับ มาลองยิงกับคนนี้แหละ ผมก็จะใส่น้ำมันนะครับ น้ำมันก็ช่องก็1,000เหมือนเดิมนะ แต่กระสุนนี่ใส่100 นัดเองนะครับ ใส่ได้100 นัด ใช้ลูก 5.56 นะครับ ความสูงบินก็ 30 เมตรเอง อาวุธระยะ 50 เมตร ระยะบิน 100 เมตรนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะมาลองยิงกับเขาดู เฮ้ย ไม่ใช่ยิงกับเขาดิ ผมจะยิงเขานะครับ ถอยออกมาสักนิดนึง เดี๋ยวก็จะลองบินดูนะครับ ผมก็จะปล่อยไปเลย ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็บิน ได้สบายนะครับ กดขึ้นลงขึ้นลงง่ายมากเลย ก็ขึ้นลงขึ้นลงสบายนะครับ ผมจะถอยออกมาดูนะครับ ว่าระยะมันจะได้ ไกลมากแค่ไหนนะครับผม ก็ดูเห็นผมไหมตรงซ้ายมือครับ นี่ก็ไม่ได้แล้วนะ มาไม่ได้แล้ว แล้วมามันจะกลับนะครับ มันจะกลับไปหาเราเหมือนเดิม เนี่ยเห็นไหมมันบอกอยู่ พ้นระยะบินแล้วนะครับ จะบินไม่ได้แล้ว นี่ผมก็จะยิงลองดูนะครับ นี่เป็นบุคคลที่หนึ่งนะครับ จะเห็นแค่ที่ยิงนะ ยิงแล้วนะ ผมยิงแล้วนะ มันยิงไม่โดน หรือว่าผมยิงกากเองเปล่า แล้วก็บินระยะใกล้ๆนะครับ บินรอบๆดู ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมว่าก็ดีนะ แต่เขาจะได้ยินเสียง น่าจะได้ยินเสียงนะ ได้ยินเสียงเครื่องของเรา หลบๆต้นไม้น่าจะได้ แอบๆคนน่าจะได้นะครับ ผมก็จะแอบให้ดู หลบแบบนี้น่าจะได้นะ ก็ไปกับพื้นเลย นี่น่าจะได้ โอเค นี่ผมก็จะบินเข้าไปหาตัวผมดูนะครับ มันจะไม่หันหน้าให้เรานะ ใช้ถ่ายรูปก็ดีนะเนี่ย ก็จะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมก็จะยิงเข้าดูนะครับ ไม่โดนนะ ผมลองนะ ไม่โดนนะเนี่ย งงเลย ไม่โดนนะครับ นี่ก็ไม่โดนนะ นี่โดนละ 2 3 4 5 อ๋อ 5 นัดนะครับ อันนี้เขาไม่มีเกราะนะครับ ยิงเลย ยิงให้ตายเลย เพราะว่าเขาน่าจะออกเกมแล้ว นะครับ เป็นไงบ้างครับผมก็แบบนี้แหละ ก็ดีอยู่นะผมว่าไว้ส่องบ้านคนอื่น ทีนี้ผมก็กดค้างผมก็กลับมาเลยนะครับผม โอเค นะผมก็จะให้คนยิงเครื่องดูนะครับ ยิงโดนนิดเดียวก็ร่วงแล้วนะครับผม ร่วงเลย
Oh no! Oh no!
ก็จะประมาณนี้นะครับ บ๊ายบาย